สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องสปปส พี่น้องคปทแล้วก็พี่น้องกองทัพธรรมนะครับ เมื่อกี้น้องกิตพูดถึงภูเก็ต นะครับ จริงๆแล้วภูเก็ตก็ เป็นเมืองท่องเที่ยว หลายๆสมัยที่การเลือกตั้งสสนะครับ ได้พรรคประชาธิปัตย์ ทั้งจังหวัดใช่ไหมใช่ไหมครับที่ผ่านมา แต่รอบนี้นะครับ พรรคสีส้มเอาไปกิน นะครับ ชาวภูเก็ตก็เลย ต้องเป็นส้มส้ม ส้มส้มฟ้าฟ้า นะครับ ตอนนี้ ก็เลยไม่รู้จะพึ่งใคร นะครับตอนนี้ ภัยความมั่นคงก็คุกคาม ภัย ธรรมชาติก็คุกคามนะครับเมื่อกี้น้องกิตพูดถึงจับอาวุธ จับได้อาวุธใช่ไหมอาวุธปืน นะครับ ก็ ที่ผมเคยบอกว่า เขาค้นพบสลัมของพม่า นะครับ ค้นพบสลัมของพม่าที่จริงชาวจังหวัดภูเก็ตนะ ที่ยังรัก ผืนแผ่นดิน นะครับ ควรที่จะไปหาพรรคสีส้มสส ของตัวเองให้มันได้ไปทำงานเสียบ้าง นะครับ ให้ไปหาแหล่ง กบดานของอาชญากร อาชญากรรมที่หลบหนีเข้าเมืองหรืออาชญากรรมอาชญากรข้ามชาตินะครับอาจจะ หลบ อยู่แถวแถว ในจังหวัดภูเก็ต นะครับ ถ้าจับอาวุธได้ขนาดนี้นะครับก็ เป็นสิ่งที่น่า กลัวอยู่เหมือนกันนะครับว่า ภูเก็ตนี่ ภัยความมั่นคงนี่น่าจะคุกคามไหม นะครับสลัมพม่าอยู่ในจังหวัดภูเก็ต โรงเรียนพม่าอยู่ในจังหวัดภูเก็ตนะครับ ทำให้ธรรมชาติของภูเก็ต ที่เป็นหาดสวยทะเลใส กลายเป็น ที่เก็บขยะ ในบาง สถานที่นะครับ เมื่อสองวันที่ผ่านมานี้นะครับผมก็ดูข่าวซึ่งพบ สลัมแห่งใหม่ในจังหวัดภูเก็ตเหมือนกัน นะครับ เป็นชุมชนเป็นสลัมนะครับที่ นายกอบจนี่เอาจริงเหมือนกันนะครับที่จังหวัดภูเก็ตนี่เขาบอกว่า สลัมนี้อยู่แถวสะพานหิน นะ สงสัยสะพานหินนั่นแหละจำได้แล้วนะครับ อีกที่หนึ่งก็คือสะพานหินที่ใหม่นะครับพม่าอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในในชุมชนเนี้ย นะครับ แล้วก็ทำให้ เขาเรียกว่าธรรมชาติเนี่ยมันเสื่อมเสื่อมเสียไป ทรุดโทรมนะครับ มีโรงเรียนมีอะไรเหมือนกันนะครับมีชุมชน แหล่งอาศัยแหล่งพักพิง ของพม่าเป็นแหล่งที่สองแล้วตอนนี้เจอที่จังหวัดภูเก็ตนะครับน่ากลัว นะครับ ก็ กราบเรียนถึงผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต นะครับ แล้วก็นายกอบจนี่ เห็นท่านบอกว่าท่านจะเอาจริงในเรื่องนี้นะครับคล้ายๆจังหวัดสมุทรสาครแหละ นะครับที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนี่ก็เอาจริงเหมือนกัน หลายวันที่ผ่านมานี่นะครับ ผมก็ไป เป็นสายล่อซื้อนะ นะ ตอนนี้พม่า พวกต่างด้าว เข้ามาแย่งอาชีพ ของคนไทย นะครับพี่น้อง คนไทยยังอยู่ ไม่ดี ยังอยู่ยากยังอยู่ลำบากนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับรัฐบาลเจ้าหน้าที่รัฐเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องหน่วยงานทั้งหลาย นะครับที่เกี่ยวข้อง ปล่อยให้ ต่างด้าวพวกนี้นะครับเข้ามาแย่งอาชีพของคนไทยซึ่งเป็นอาชีพสงวนนะครับ เช่นอะไร ร้านเสริมสวย นะครับร้านเสริมสวยนี่ไม่ได้นะร้านตัดผมนี่ไม่ได้นะนะครับ เป็นการค้าขายส่วนมากนะครับ พวกนี้จะมาค้าขาย เพราะว่า นี่ขายผักเนี่ย หนักไปทางเขมร กับพม่า นะครับเพราะว่าอะไร ขายผักนี่มันลงทุนน้อย นะครับ ลงทุนไม่เยอะ ลงทุนเสียพัน นี่ก็ขายผักได้แล้วเต็มร้านแล้วนะครับก็ เมื่อวันก่อนนะครับ ผมร่วมกับหน่วยงาน ทางส่วนกลางของกระทรวง แรงงานนะครับ ไป ลงพื้นที่กัน ก็เลยไม่ค่อยได้มาไม่ได้มานะครับไม่ได้มาเวทีอยู่สองคืนมั้ง นะครับไปลงพื้นที่กับหน่วยงานของกระทรวงแรงงาน นะครับซึ่ง ผมก็ยังงงๆอยู่นะเดี๋ยวนี้กระทรวงแรงงานนี่ มีมติให้ เอาต่างด้าวเข้ามาเยอะ แต่ก็จับเหมือนกัน ก็งงว่าเอาเข้ามาแต่ท่านก็บอกนะครับว่า มึงเข้ามาต้องถูกต้องตามกฎหมายนะ ต้องทำให้ถูกต้องหนึ่งต้องไม่แย่งอาชีพต้องไม่ก่อความวุ่นวายต้องไม่มาสร้างอิทธิพลในประเทศไทย นะครับ ทาง รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานนี่ท่านย้ำนะครับแล้วก็ ถ้าผิด ก็ตามจับทีนี้พอปล่อยเข้ามาเยอะนะครับ รัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีมีมตินะครับ ให้ขึ้นแรงงานเถื่อน จากแรงงานเถื่อนกลายเป็นแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมาย นี่แหละก็คือในรัฐบาลนี้เลย นะครับ ในรัฐบาลเนี้ย มันก็เลยกลายเป็น แรงงานต่างด้าวอยู่เต็มไปหมดนะครับอย่างสมุทรสาครนี่ครับ เขาบอกว่าพม่าเยอะกว่าคนไทยอีกตอนนี้ ในจังหวัดสมุทรสาครมี ประชากรอยู่สองแสนพม่าสามแสนประมาณนี้นะครับเห็น เขาทำสถิติมานะครับก็เขายึดสมุทรสาครได้สบายๆเลยนะครับ วันก่อนผมไปลงพื้นที่นะครับกับ กระทรวงแรงงานนี่นะ เป็นคำสั่งของรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานเนี่ยไปกับเนี่ยไปกับมาลีด้วยนะครับก็แล้วก็มีสมาชิกสปสอยู่สองสามคนนะครับไปเป็นสายล่อซื้อ นะครับไอ้พวกนี้นี่ถ้ามันเกิดว่าไม่ ไม่จับได้คาหนังคาเขาเนี่ยไม่รับนะ นะครับมันมายืนเฉยๆนะครับบอกมายืนเฉยๆไม่ได้ทำอะไร นะแล้วก็สุดท้ายก็ศาลก็ไม่สั่งฟ้อง มันก็เลยอยู่ในประเทศไทยก็กลับมาขายเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมวันแรกนะที่ผมไม่ได้มา ก็ไปเป็นสายไปล่อซื้อไปลองซื้อก่อน ไปลองซื้อลองซื้อมันจำผมไม่ได้ว่ามันขายเพราะผมใส่เอี้ยมไป เขาบอกว่าขนาดเราอยู่ด้วยกันเนี่ยทุกวันทุกวันเกิดผมไม่ใส่หมวกเลยพี่น้องเราจำไม่ได้นะพี่ใช่สิงห์ดำเปล่าวะ <laughs> นะครับใช่สิงห์ดำเปล่าวะ วันนั้นผมไปซื้อลองซื้อดูที่ตลาดแถวจังหวัดนนทบุรี นะครับเขาจำผมไม่ได้ ใส่เอี้ยม ขายกับข้าวไป แล้วก็ไปซื้อกับซื้อกับข้าวอาหารสด ซื้อหมดไปเยอะ พอเช้ามาอีกวันผมก็พาแรงงานลงจับนะครับ ก็จับได้เยอะมาก นะครับ การจับพวกนี้จับลำบากนะครับต้องลงทุนลงแรง นะครับ มันก็เลย ว่า พวกนี้เข้ามาแย่งอาชีพของคนไทยนี่นะครับทำให้พี่น้องคนไทยเนี่ย ต้องลำบาก นะครับไปดูเลยตามตลาดนี่ พม่าเยอะ แล้วก็ พี่น้องคนไทยขายของแม่ค้าคนไทยขายของที่เขาขายไม่ได้นะครับ เพราะว่าพม่าเนี่ยมันก็ซื้อแต่ของมัน ทำให้เขาเรียกว่าพอมันขายของได้พอมันมีอยู่มีกินพอมันมีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีขึ้นมานายพวกนี้มันเรียกร้องสิทธิ์เลย เนี่ยนายกอุ๊งอิ๊งบอกว่าคนไทยต้องมีกินมีใช้ นะครับมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนี่หามันเดี๋ยวนี้ไปดูนะพม่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะ เพราะว่ามันมีกินมีใช้กว่าเราเยอะ นะครับ ไปดูแม่ค้าแบบแต่งตัวมอมแมมมอมแมมพวกนี้มีตังค์นะครับ มันก็มีกินมีใช้ทำให้พม่าด้วยกันเนี่ยนะครับ ต่างด้าวด้วยกัน ร่วมกันเขาเรียกว่า อุดหนุนกันเอง นะครับทำให้แม่ค้าของคนไทยนี่นะครับ ขายไม่ได้ เพราะว่า ช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีพี่น้องคนไทยไม่ค่อยเดินตลาดนะครับ พม่าพอมันเลิกงานมาปั๊บเนี่ยทุกโรงงานนะเป็นพม่าส่วนใหญ่ ใช่ไหมครับพอมันเลิกงานปั๊บเนี่ยมันก็ มามันรู้เลย มันต้องมาซื้อกับคงกับข้าวมาซื้อกับข้าวที่ พม่าด้วยกัน คนไทยเนี่ยยืนหน้าจ๋อยนะครับ วันก่อนผมไปที่ ตลาดคลองหลวงแถวคลองหลวงรังสิตนะครับ ไปถึง พอผมไปจอดรถในพม่ามันวิ่งหมดเลย ที่รังสิตมันจำผมได้ แต่ผมอยู่จังหวัดนนท์ในพม่าจังหวัดนนท์มันไม่รู้จักผม <laughs> มันขายของให้ผม ไปที่คลองหลวงรังสิตพอผมไปจอดรถปั๊บมันเห็นรถผมมันวิ่งเลย ร้านร้านค้าเนี่ยก็ วางเต็มไปหมดคนไม่อยู่ นะครับคนไม่อยู่ แล้วผมไปยืนประมาณสองชั่วโมง ไปยืนอยู่ตรงนั้นแหละยืนกวนตีนมัน แต่พม่ามันมาถึงนะ มันเห็นพม่าไม่ขายของเนี่ยมันก็ไปซื้อของคนไทย นะครับ มันก็ไปซื้อของคนไทย เนี่ย แต่บางคนนะมันรู้จักกัน แม่ค้านู่นอยู่เป็นร้อยสองร้อยเมตรนั่นนะไปอยู่ในซอยอ่ะ ร้านค้าตั้งอยู่ตรงนี้ แม่ค้าไปอยู่ในในซอย มันรู้กันมันหยิบของเสร็จตามไปจ่ายนู่นผมก็ตามไปทำไมมีมีคนมาหยิบ นี่แล้วก็ไปจ่ายเดินไปทางโน้นหยิบแล้วก็เดินไปทางโน้นทำไมมันกล้าหยิบนะครับพอตามไปแม่ค้า คนขายยืนอยู่ในซอยเนี่ย นะครับจริงๆเรื่องนี้นะครับ เพราะพวกนี้นี่มันทำตัวน่าสงสาร นะครับเข้ามาทำลายความมั่นคงไหมทำลาย นะครับ พอมันมีอยู่ไม่กินแล้วมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเสือกออกลูกขึ้นมาเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลย นะครับออกลูกเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด พี่น้องไปดูนะเสาร์อาทิตย์นี่ มีทั้งจูงมีทั้งอุ้มแล้วก็มีในท้องอีก นะครับ แล้วยังไหนก็ผู้ติดตามอีกเมื่อเมื่อสองสามวันก่อน พี่น้องได้ยินไหมว่า วัยรุ่นพม่าเยาวชนนะยิงปืนขู่คนไทยอ่ะ ยิงปืนใส่เยาวชนคนไทยที่เป็นข่าว ที่สมุทรสาครอ่ะเห็นไหมครับ พอมันมีอยู่มีกินมีใช้ มันก็ออกลูกทีนี้ พอมันออกลูกขึ้นมา พี่น้อง มันเยอะนี่ใช่ไหมครับ พอมันเยอะปั๊บนี่ชุมชนนี้มีพม่าเยอะนี่ เอามันตั้งโรงเรียนแล้วทีนี้ พี่น้องว่าถ้าเกิดมันตั้งโรงเรียนขึ้นมาเนี่ยมันสอนภาษาอะไรอ่ะ พอสอนภาษาพม่าสอนพม่าสอนวัฒนธรรมอะไร วัฒนธรรมของพม่าเหมือนกัน มันสอนให้รักเมืองไทยไหม ผมว่ามันไม่น่าจะรัก มันไม่น่าจะสอนนะเพราะว่ามันต้องรัก บ้านรักเมืองของมัน เข้ามารักในประเทศกูนี่ ใช่ไหมครับมึงเข้ามารักบ้านรักเมืองในประเทศกู เราก็เลยต้องมี มีประชาชนอย่างเรานี่ นะครับ คอยสอดส่องดูแลเป็นหูเป็นตาให้เจ้าหน้าที่ คอยชี้เป้าให้เจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็มีคนไทยบางกลุ่มนะครับก็มีคนไทยบางกลุ่มอีกนะครับที่ ไม่ชอบการที่ให้เราชี้เป้าก็เพราะว่าทำไมอ่ะพม่า พวกต่างด้าวพวกนี้ มัน ขายของได้ มันซื้อของได้ทำให้เศรษฐกิจมันเดิน เศรษฐกิจมันดีขึ้น เอาแล้วทำไมคนไทยมันถึงได้บ่นว่าอดอยาก ใช่ไหมครับทำไมคนไทยถึงได้บ่นว่าลำบาก นะครับผมบอกว่ารัฐบาลนี่นะครับ รัฐบาลถ้าบังเกิดว่าจะไปดูแลพวกนี้นี่นะครับให้ไปดูแลพวกคนให้พี่น้องคนไทยก่อน ดูแลพี่น้องคนไทยให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะไปดูแลต่างชาติต่างด้าวนะครับ พอมันตั้งโรงเรียนขึ้นมานี่ครับมันสอน มันสอนวิชาบ้านมันมันสอนประวัติศาสตร์บ้านมันสอนให้เกลียดคนไทย มันเรียนปสามปสี่ปห้าปหกแล้วยังพูดภาษาไทยไม่ได้เลยนะครับเนี่ย แล้วสุดท้ายเนี่ยนะมันบอกว่าไอ้วีระเห็นไหมวีระแสงทองเนี่ยที่มันออกมาเคลื่อนไหวยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ตอนนี้รัฐบาลทำอะไรมันได้บ้าง ไม่ได้หายเลยผมก็ไปแจ้งความนะมาตราสองมัน ยกเลิกมาตราสองมาเที่ยวยุยงปลุกปั่นที่จริงต่างด้าวเนี่ยนะครับ เข้ามาในประเทศไทยนี่เขาห้ามเคลื่อนไหวทางการเมือง ใช่ไหมครับ เขาห้ามเคลื่อนไหวทางการเมืองแต่รัฐบาลนี้ไม่สนใจหาอะไรเลยนะครับผู้ผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องไม่สนใจเลยเจ้าหน้าที่รัฐไม่สนใจปล่อยให้วีระแสงทองนี่ เที่ยวลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคมบ้านเรานะครับ แล้วก็ยังบอกว่ายกเลิกมาตราหนึ่งสองพี่น้องเห็นมันยกสามนิ้วไหมเคยเห็นรู้จักมาก ใครรู้จักไหมไอ้วีระแสงทองมันเป็นพม่าเนปาลนะ แล้วมันบอกว่าพม่าเนี่ยไม่ได้เผากรุงศรีนะที่มันมาร้องเรียกร้องค่าแรงวันละเจ็ดร้อย หกร้อยหรือเจ็ดร้อยที่มันเรียกร้องอ่ะ นะครับ พม่าไม่ได้เผากรุงศรีนะบอกงั้นนะแต่พม่ามันสร้างกรุงเทพ ตอนสมัยที่รัชกาลที่หนึ่งนี่ครับ ขึ้นครองราชย์ สร้าง กรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นมาเขาเรียกว่าสงครามเก้าทัพนี่น้องเห็นไหม จริงๆเลยพม่าพวกนี้มันจะยกทัพมาเพื่อที่จะถล่มกรุงรัตนโกสินทร์ของพวกเรา ใช่ไหมครับ มันจะยกมาเก้าทัพไหม ในหลวงรัชกาลที่หนึ่งก็ออกไปต่อต้านใช่ไหมจนได้รับชัยชนะขึ้นมา จนไอ้พวกเก้าทัพนี่ล่นถอยไปนะครับมึงบอกว่ามึงไม่ได้สร้าง บอกว่าพวกมึงไม่ได้เผาได้ไงพวกมึงจะมาเผาต่อเพราะว่ามึงเผากรุงศรีอยุธยามาแล้วนี่ ใช่ไหมครับ มึงเผากรุงศรีมาแล้ว พอในพอ ในหลวงรัชกาลที่หนึ่ง สร้างกรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นมา มึงก็ยกทัพขึ้นมาเก้าทัพเพื่อจะโจมตีแล้วก็อาจจะอาจจะเผาอีกก็ได้ ฉะนั้นไอ้พวกนี้มึงไม่นึกถึงประวัติศาสตร์นะครับรัฐบาลก็เหมือนกันนะครับ มึงไป โน่นเขมรโน่นไปให้ท้ายเขมรโน่นทำไมตอนนี้ ชายแดนไทยเขมรกำลัง ลุกรุ่นอยู่ นะครับกำลังร้อนระอุอยู่ ทำไมรัฐบาลทำไมรัฐมนตรี ถึงไม่จัดการอะไรให้มันเรียบร้อย ทำไมไม่สั่งการให้มันเด็ดขาดนะครับอย่างน้อยๆมันก็ จัดการขู่มันบ้างสิวะเชือดไก่ลิงดูบ้างสิวะ มึงปล่อยให้ต่างชาติต่างด้าวเนี่ยมาข่มขู่พี่น้องทหาร ไทยได้ใช่ไหมมายืนเมาชี้หน้าทหารไทยได้นะครับดีว่าทหารไทยของเราแข็งแกร่งนะครับ นะ ไล่ไอ้พวกเขมร ที่มา สร้างเพิงมา มาพักผ่อนอยู่ในเขตแดนไทยนี่นะครับ ไล่มันไปได้นะครับ นี่ก็เหมือนกันรัฐบาลนะครับปล่อยให้วีระแสงทองออกมา ชูป้ายยกเลิกมาตราสองออกมาประท้วงออกมาเรียกร้องค่าแรงบอกว่าไม่ได้เผากรุงเทพพม่าสร้างกรุงเทพเขาไม่มึงไม่มาสร้างได้ไงเขาจ้างมึงมา จ้างมึงมาใช้แรงงาน ใช่ไหมครับ เขาจ้างมึงมาใช้แรงงานในหามึงไม่ใช่มาสร้างกรุงเทพถ้าเขาไม่จ้างมึงมามึงก็ลักลอบเข้ามา พอมึงหน้าด้านลักลอบเข้ามานี่มึงก็เข้ามาผิดกฎหมาย พอเข้ามาผิดกฎหมายเนี่ยรัฐบาลเยี่ยทั้งหลายเนี่ยก็ไม่สนใจปล่อยมันอยู่แบบเนี้ย แถมยังไปรัฐมนตรียัง ไปขึ้นค่าแรงให้ไปขึ้นทะเบียนให้มันถูกต้องตามกฎหมายแถมปล่อยให้มันมาเรียกร้องให้ขึ้นค่าแรงเกินสิทธิ์ของคนไทยด้วยซ้ำไป พี่น้องคนไทยได้ค่าแรงเท่าไหร่ตอนนี้สี่ร้อยบาทบางจังหวัดนะครับ ได้สี่ร้อย นะครับบางจังหวัดได้สี่ร้อย เหมือนที่จตุพรบอกในจังหวัดแต่ละอำเภอบางทียังได้ไม่เท่ากันอีก แต่สินค้าแม่งมันขึ้น ขึ้นเท่ากันหมดนะครับ นี่คือความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนที่ รัฐบาลบริหารประเทศแบบนี้นะครับ ผมว่า ถ้าอยู่แบบนี้นะผมว่า ไล่รัฐบาลกันดีกว่า พอไล่รัฐบาลปั๊บเนี่ยนะครับมันก็สะเทือนถึง พรรคร่วมรัฐบาลอีก ใช่ไหม ผมได้ข่าวว่าท่านพีรพันธ์นี่กำลังเอาจริงเลยตอนนี้ นะครับ นี่ให้กำลังใจท่านพีรพันธ์เลยเขาบอกกำลังเอาจริงตอนนี้เขาจะไม่สนปตทแล้ว นะครับอย่างที่ผมเคยพูดบอกว่าถ้าเกิดปตท มึงขึ้นค่าน้ำมันเยอะใช่ไหมค่าน้ำมันมึงไม่ยอมลงนี่นะครับตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมาเลย ใช่ไหมครับตั้งเป็นของรัฐบาลขึ้นมาเลยตั้งเป็นกองทุนน้ำมันของรัฐบาลขึ้นมา แล้วเพื่อได้ช่วยเหลือพี่น้องคนไทยได้ ตั้งขึ้นมาเองเลยนะครับปีที่แล้วผมก็พูดนะเรื่องนี้ นะครับ ปีแล้วผมก็พูดบอกว่าตั้งตั้งกองทุนของของรัฐบาลขึ้นมาตั้งกองทุนน้ำมันกองทุนพลังงานของของรัฐบาลมาแข่งกับไอ้ ไอ้เอกชนที่ทักษิณมันขายไปนะ ใช่ไหมครับ ไอ้ปตทที่ทักษิณขายไปนี่ นะ ตั้งใหม่ขึ้นมาเนี่ยผมว่าพี่น้องประชาชนจะได้อยู่ดีกินดีไง เมื่อน้ำมันมันลดลงนี่มีคู่แข่งนี่นะครับมันก็จะอยู่ดีกินดี ใช่ไหมมันก็ได้ไปถึงพี่น้องเขาเรียกว่าอานิสงส์ อานิสงส์ค่าค่าน้ำมันลดลงค่าขนส่งก็ลดตามสินค้าอุปโภคบริโภคทั้งหลายก็ลดลง ใช่ไหมครับ แล้วมึงจะมาสร้างบ่อนคาสิโนทำส้นตีนอะไรครับใช่ไหมครับ อานิสงส์มันจะได้ถึงพี่น้องไหมมันจะได้ถึงรากหญ้าอย่างพวกเราไหม ใช่ไหมครับ ตั้งกองทุนขึ้นมาเลย นะ ตั้งบริษัทขึ้นมาตั้งกองทุนเป็นของรัฐบาลผมว่าถ้าเกิดว่าท่านพีรพันธ์นี่ตั้งกองทุนของรัฐบาลขึ้นมาเสร็จนะ ทีนี้ รัฐบาลต่อไปก็ดำเนินการต่อเพราะว่าท่านอยู่ได้สองปี ใช่ไหมครับสมัยหน้าถ้าท่านไม่แน่ท่านได้เป็นนายกรัฐมนตรีขึ้นมา ท่านจัดให้เต็มที่ไปเลย ใช่ไหมครับ พวกเราก็เชียร์ ถ้าทำแบบนี้ได้แต่เมื่อไหร่อ่ะสองปีแล้วท่านยัง ท่านยังสู้กันอยู่เลยท่านยังพยายามที่จะทำอยู่เลย ฮะจะทำกี่โมงครับ นี่ที่ผมบอกว่าผมเชียร์ไงแต่ว่าท่านอาจจะทำเสร็จกี่โมง ใช่ไหมครับ นี่มันเมื่อก่อนนี่ไปรษณีย์เห็นไหมไปรษณีย์บ้านเรานี่เป็นเป็นของ รัฐวิสาหกิจนะ พี่ผมทำงานไปรษณีย์บอกเป็น รัฐวิสาหกิจ แต่อยู่ๆถูกขายไปเป็นของเอกชน พอเป็นของเอกชนปั๊บเขาบอกให้เอกชนบริหารมันจะดีกว่าไหม นะครับ เอกชนบริหารมันยิงไง มันถือว่ามันมีอยู่บริษัทเดียวนี่ใช่ไหมครับปตทก็เหมือนกัน บริษัทน้ำมันก็เหมือนกันมันถือว่าเป็นของเอกชนใช่ไหมครับถือมีอยู่บริษัทเดียวไปรษณีย์ก็เหมือนกันเมื่อก่อนนี่เป็นของรัฐวิสาหกิจกึ่งรัฐบาลกึ่งเอกชนต่อมาก็รัฐบาลตัดออกเป็นออกของเอกชนเป็นบริษัทไปรษณีย์ไป ใช่ไหมพอเป็นบริษัทของไปรษณีย์ปั๊บมันยิงไง มันทำอะไรทำแบบ จดหมายว่าจะได้พรุ่งนี้โน่นสองสามวันของวัสดุบางทีเสียหาย มันก็เลยมีไอ้พวกบริษัทขนส่งพวกทางวัสดุพวกนี้ขึ้นมาเยอะแยะมากมายมาเป็นคู่แข่ง มันก็ต้องปรับปรุงตัวเองไงใช่ไหมครับ มันก็ต้องปรับปรุงตัวเอง จนไปรษณีย์ตอนนี้ นะครับคนใช้บริการ พอๆกับที่เอกชนที่เขาสร้างขึ้นมานะครับรัฐบาลก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าตั้งกองทุนน้ำมันขึ้นมาตั้งกองทุนพลังงานขึ้นมานะครับ พี่น้องประชาชนคนไทยผมว่าต้องได้อานิสงส์แน่นอนนะครับพี่น้อง นี่ถ้าเกิดว่าไปตั้งบ่อนคาสิโนเนี่ยผมถามผมยังหาทางไม่ออกผมถามว่านี่มันจะทำให้ประเทศเจริญจริงหรือ การสร้างบ่อนคาสิโนนี่ประเทศเราต้องได้เจริญจริงไหม พี่น้องว่าเจริญไหม มันจะไปเจริญได้ไงมันมันจะชิบหายกันนี่ใช่ไหมครับ การทำพนันออนไลน์นี่ผมผมว่า มันก็ยิ่งหนักเข้าไปอีกเพราะพนันออนไลน์ออนไลน์มันต้องเข้าได้ทุกที่ใช่ไหมครับเข้าไปทุกที่เข้าไปทุก ซอกทุกมุม ที่มีเน็ตมี มีออนไลน์ ไม่ว่าพระสงฆ์องค์เจ้าไม่ว่าแม่ ผีเถนเนนชีแม่งต่อไปมันติดการพนันออนไลน์กันหมดแหละ พวกนี้มันได้เงินมาง่ายนี่ใช่ไหมพระบางองค์นะ นะครับที่เป็นข่าวเห็นไหม ได้เงินมาแล้วก็เอาไปเสพยาผมถามว่าถ้าเสพแล้วไม่เล่นพนันออนไลน์ได้ไง ใช่ไหมครับ นี่ เมื่อวันที่สิบเจ็ด วันที่สิบเจ็ดมีนาคมนี่ทักษิณชินวัตร ฮะ ห้านาทีอะ ครับพี่ ก็วันที่สิบเจ็ด มีนาคม ทักษิณชินวัตรไปพูดที่ มหาลัยพิษณุโลกใช่ไหมใช่ไหมครับที่บอกว่า ผมกลับมาได้เพราะ พระเมตตา เพราะฉะนั้นให้รู้เลยว่าชีวิตผม ต้องถวายพระเจ้าอยู่หัว นะครับ พูดแบบนี้ ผมถามว่า ทักษิณนี่ต้องการอะไร ทุกครั้งนี่ทักษิณนี่จะอ้างแต่พระบรมราชโองการจะอ้างแต่ในหลวงจะอ้างแต่เพราะพระเจ้าอยู่หัว นะครับ ทักษิณต้องการอะไร ตอนนี้กำลังจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล ใช่ไหมครับ แล้วพรรคประชาชนเนี่ยเขาจะต้องดึงทักษิณนะทักษิณเข้ามาเพราะใคร ใช่ไหมครับทีนี้มันกระทบไหม เพราะไอ้พวกนี้มันจ้องอยู่แล้วเนี่ยจ้องจะ ให้ร้ายกับสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่แล้ว ถ้ามันเกิดว่าฝ่ายค้าน ทักษิณพูดอย่างนี้ฝ่ายค้านก็เล่นต่อ นี่เขาบอกว่า แดงกับส้มนี่ก็คือไข่ใบเดียวกันไง ทักษิณพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวพรรคส้มมันก็ไปเล่นต่อพอเล่นจอเป็นยังไงมันก็ไปโจมตีว่า ทักษิณเข้ามาได้ เข้ามาในประเทศไทยได้เพราะพระเจ้าอยู่หัว ใช่ไหมครับนี่มันบอกว่าชีวิตมันต้องถวายให้พระเจ้าอยู่หัวไง ใช่ไหมครับ ทุกวันเนี่ยมันบอกว่ามันทำสนองพระบรมราชโองการนะ การปลดเปิดบ่อนคาสิโนนี่ ที่ทักษิณกำลังคิดอะไรพรรคสีส้มมันกำลังคิดอะไรอยู่นะครับ เพราะพี่น้องคนไทยนี่นะครับเขาคิดเป็น นะครับเขาคิดเป็นเว้นแต่พวกที่ยัง ไม่รู้จักเปิดตาเปิดหูไงนะครับ ทำให้ในหลวงเสื่อมเสียซึ่งพระเกียรติยศ นะครับผมว่า ถ้าอ้างว่าตอนนี้ทำงานสนองพระบรมราชโองการ นะครับการเปิดบ่อนคาสิโนช่วยเหลือพี่น้องคนไทยไหม ขณะนี้ทักษิณกำลังท้าทายพระบรมราชโองการหรือไม่ นะครับ อันนี้ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี่คือคำถามนะครับไม่ใช่เป็นการ พูดว่าจริง นะครับแต่เป็นคำถามว่า ทักษิณต้องการอะไรอ่ะ ที่พูดแบบนี้ต่อไปมีการ อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล ผมว่าต้องมีฝ่ายค้านพูดเรื่องนี้ พี่น้องคอยดูนะ ต้องพูดบอกว่าเนี่ยถ้าทักษิณเข้ามาได้เนี่ยคุณเข้ามาได้ ก็เพราะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ก็ไปสะเทือนกันไปหมด ทีนี้การสร้าง บ่อนคาสิโน เมื่อกี้เขาบอกเขาก็พูดอยู่นะครับเมื่อประชาชนอ่อนแอนี่ ประเทศชาติก็จะล่มจมการที่จะบริหารประเทศประเทศชาติล่มจมก็ทำให้ประชาชนโง่ก่อน นะครับเพราะนั้นเราต้อง ตื่นขึ้นมาแล้วก็เราต้องสู้ไปด้วยกันนะครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องครับ